บริษัทดวงตะวันเพชรจำกัด ขอแนะนำผลิตภัณฑ์สารปรับสภาพดินดวงตะวันเพชร สารปรับสภาพดินดวงตะวันเพชรมีอยู่หลายสูตร แบ่งตามความเหมาะสมและการใช้งานในพืชแต่ละชนิด สารปรับสภาพดินดวงตะวันเพชร ผลิตมาจากแร่ภูเขาไฟคุณภาพ และยังมีส่วนผสมของฮิวมิกแอซิด อะมิโน ธาตุอาหารต่างๆ ที่พืชต้องการอีกหลายชนิด มาดูกันว่าสารปรับสภาพดินดวงตะวันเพชรจะมีสูตรไหนบ้าง สารปรับสภาพดินดวงตะวันเพชร สูตรระเบิดรากพลัส ทำหน้าที่ปรับความเป็นกรดด่างของดิน ช่วยให้ดินร่วนซุย ระบายน้ำได้ดี ช่วยฟื้นฟูดินให้ดินมีความชื้น ช่วยให้ดินเก็บธาตุอาหารปุ๋ยได้ดี ลดการสูญเสียธาตุอาหารในดิน มีฮิวมิกทำหน้าที่ช่วยให้ดินอุ้มน้ำได้ดี มีอะมิโน สกัดจากโปรตีน ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี สารปรับสภาพดินดวงตะวันเพชร สูตรยางพารา ทำหน้าที่กับยางพาราคือ ช่วยเพิ่มแร่ธาตุในดิน ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ มีอะมิโน ช่วยเรื่องการเจริญเติบโต เพิ่มปริมาณน้ำยาง เพิ่มเปอร์เซ็นต์เนื้อยางแท้ ดี อาร์ ซี ในน้ำยาง เปลือกนิ่ม กรีดง่าย แตกฉัดดี ใบเขียวเข้ม ต้นสมบูรณ์ ระบบรากแข็งแรง สารปรับสภาพดินดวงตะวันเพชร สูตรบำรุงต้น ใบ นาข้าว พืชไร่ ทุเรียน มีส่วนผสมของฮิวมิกที่จะช่วยเพิ่มแร่ธาตุในดิน ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ และมีอะมิโน ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตในทุกๆส่วนของพืช บำรุงการแตกราก แตกกอในนาข้าว ช่วยการเจริญเติบโตของทุเรียน ช่วยฟื้นฟูต้นหลังเก็บเกี่ยวทุเรียน สารปรับสภาพดินดวงตะวันเพชร สูตรบำรุงผล มีแร่ธาตุอาหารที่พืชต้องการมากกว่า หกสิบเจ็ด ชนิด สภาพดินดี ทำให้สามารถดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่ เพิ่มเติมธาตุอาหารที่ต้องการ ช่วยให้รากดูดซึมธาตุอาหารได้ดี บำรุงต้น ใบ ผลทุเรียน อัตราการใช้สารปรับสภาพดินดวงตะวันเพชร สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ หรือ หนึ่งถึงสาม กิโลกรัมต่อต้น หว่านปรับสภาพดินก่อนปลูกพืชไร่ นาข้าว หรือหว่านรอบทรงพุ่มหลังการเก็บเกี่ยวในไม้ผล สารปรับสภาพดินดวงตะวันเพชร หาซื้อได้แล้วที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน ติดต่อสอบถามได้ที่ เฟซบุ๊ก ปุ๋ยดวงตะวันเพชร ผลิตและจัดจำหน่ายปุ๋ยเพื่อการเกษตร โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด